ข่าวค่ำ เอ็น บี ที News ช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจนะครับและอย่างที่บอกไว้นะครับว่ามาติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตนะครับหลายๆประเด็นนะ
อา ครับ
เริ่มที่ประเด็นแรกก่อนนะครับก็คือเรื่องของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าคือบุคคลที่จะเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตมีสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือประชาชนทั่วไปอย่างเราๆนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือร้านค้าทั้งหลายนะครับทีนี้คำถามของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ ครับ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับคือเขาถามว่าเขาสามารถที่จะถอนเป็นเงินสดออกมาจากระบบได้หรือไม่นะครับเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลก็ออกมาไขข้อข้องใจหรือออกมาอธิบายเบื้องต้นแล้วนะครับว่าสามารถทำได้นะครับแต่ต้องเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้าด้วยกันในรอบที่สองนะครับไปติดตามการอธิบายเบื้องนี้เรื่องนี้นะครับจากคุณคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่าวิธีการใช้จ่ายระหว่างประชาชนและผู้ประกอบการร้านค้าในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับแยกเป็นสองรอบให้ทำความเข้าใจง่ายๆนะครับรอบที่หนึ่งเนี่ยเป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนที่ได้รับสิทธิ์กับร้านค้าขนาดเล็กนะครับจนถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็ก ประชาชนต้องชำระสินค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับผ่านระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับให้กับร้านค้าที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนะครับซึ่งร้านค้าที่ว่านี้ต้องไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าไม่ใช่ห้างค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ระดับประเทศนะครับและระดับท้องถิ่นและยังต้องเป็นการใช้จ่ายในพื้นที่อำเภอผู้ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับต้องทำธุรกรรมซื้อขายและสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระสินค้าแบบพบหน้ากันแบบ face to face นะครับอันนี้คือข้อกำหนดทั้งหลายแปลว่าคุณต้องใช้จ่ายให้ถูกต้องตามข้อกำหนดนี้ในรอบที่หนึ่งก่อนนะครับ
ครับ คือตอนจะไปซื้อเนี่ย เราต้องไปซื้อที่หน้าร้านจริง ๆ
อืมและต้องเป็นร้านขนาดกลางและขนาดเล็กนะ
นะแล้วก็ อา แล้วก็ต้องจ่ายเงินด้วยเอา
แบบเนี้ย
คิว อาร์ Code สแกน คิว อาร์ Code ไม่ใช่ควักเงินสดจ่าย
อืม
นะครับ
แล้วฝากใครไปจ่ายด้วยนะต้องไปจ่ายด้วยตัวเองแบบ
อา แล้วก็
พบหน้า
ตัวเรากับร้านค้าก็ต้องอยู่ในอำเภอเดียวกันนะครับ
อ่าถูกต้องนะครับนั่นคือรอบแรกนะครับรอบที่สองนะครับจะเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยต้องชำระค่าสินค้าที่เข้าร่วมโครงการผ่านระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับให้กับผู้ประกอบการร้านอีกร้านหนึ่งคือร้านต้องไปจ่ายเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ให้กับอีกร้านหนึ่งที่ตัวเองไปซื้อของนะครับแต่ร้านค้าจะไม่สามารถถอนเงินสดได้ทันทีหลังจากที่จ่ายไปแต่จะสามารถถอนเงินสดได้เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่รอบที่สองเป็นต้นไปและจะถอนเงินสดได้เฉพาะร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีอย่างถูกต้อง
ครับ ครับ
และร้านค้าต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์แบบรายเดือนของตัวเองนะครับในการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ด้วยนะครับแปลว่าโทรศัพท์แบบเติมเงิน
ครับอืม
ไม่ได้เพราะเอาไปผูกกับระบบไม่ได้นะครับ
ครับ
ทั้งนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์นะจะมีการออกมาแถลงข่าวรายละเอียดร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการพร้อมกับรายการสินค้าที่ประชาชนสามารถซื้อได้ ก่อนที่จะมีการเปิดให้ร้านค้าลงทะเบียนเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถอนได้แน่แต่มีข้อกำหนดอยู่นะครับ และวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้กระทรวงพาณิชย์แถลงข่าวเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการครับ
อืม ครับ ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าวันนั้นในงานแถลงข่าวเนี่ย เชื่อว่านักข่าวเศรษฐกิจทุกสำนักอะไปกันหมด แล้วทุกคนจะยกมือถามซักเอาให้แบบว่าทุกเคสเลยนะครับเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะฮะ
ซักรายละเอียดแน่ๆ ครับ